วิธีการเชื่อมต่อนะครับ NITA 3208R เข้ากับคอมพิวเตอร์โดยใช้ USB Dongle ตัวนี้นะฮะโอเค อันดับแรกอย่าเพิ่งเสียบนะครับ อย่าเพิ่งเสียบเอาวางไว้ก่อนนะฮะเราต้องใช้คู่มือนะครับในการเชื่อมต่อ ก็เอาคู่มือขึ้นมานะครับ เปิดหน้านี้นะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เรายิงคำนี้ครับ receiver mode นะครับ1ครั้ง เสร็จแล้วก็ยิง pair setting นะครับมาทำตามเลยนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ปืนมาเปิดกดให้มันมีไฟนะครับ ยิงอันนี้นะครับ receiver mode 1ครั้ง แล้วก็ยิง pair setting 1ครั้ง พอยิง pair setting เนี่ยไฟที่หัวมันจะกระพริบแบบนี้นะครับ คือมันรอสัญญาณแล้ว จังหวะเนี้ยเราเอา USB เราเสียบเข้าคอมไปเลยครับ ชุบ เสียบแล้วรอแป๊บนึงนะฮะ นี่มันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินติดค้างนะครับ อันนี้คือจบแล้วครับ พร้อมใช้งานเลยก็ลองยิงบาร์โค้ด เรียบร้อยครับ แค่นี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานแล้วบางทีสัญญาณมันหลุดเนี่ย เราก็ต้องทำแบบนี้นะครับ เป็นการเชื่อมต่อสัญญาณนะครับ แค่นี้เลยขอบคุณครับ